ยังหัดอยู่ ฝึกใหม่ โอ้ กล้องนุกเกอร์ก็สวยเลยวะ S22 บ่ 23
อันนี้ S23 ตำบักหุ่งมื้อนี้ บ่ได้ไปไสกะขาด ไปไสกะขาดตำบักหุ่งบ่ได้
ใส่อยู่บ่บักพริกเสี้ยม
ใส่อยู่เนาะ
พริกหวานเด้
อ้ายลาวอันบักพริกปลอมว่าซั่น
พริกเสี้ยม
บักพริกเสี้ยม
พริกเสี้ยม
ไปซื้อร้านไทยในอีซี่อยู่
หวานอีหลีบ่พี่
บักพริกเสี้ยมว่าซั่น มาฮอดกัดเบิ่งคำแรก ปาด อันนี้ ดูนะ
นี่กล้องนุกเกอร์มันสวยอยู่วะ
โอ้ ฟังกินโลดพี่น้อง
ฟังกิน
บอกเลย
เดี๋ยวซิมสักวัน ซิมสักคำก่อน
บ่าวเอวทางสกลนี่ไปเฮ็ดงานเด้เนี่ย
ครับ ไปดุดโพนทางใดบุนี่
เสียรถดำ เดี๋ยว อันผ้าถาดกะบ่ทันได้มีดอก ตำเลย เดี๋ยวสิเทลงนี่นั่น
ยั่วลงนี่เลยบ่
ยั่วลงนี่นั่น ตำซั่ว
ตำหุ่งมาว่าลงไป
ตัดออกเป็นตอนบ่นุกเกอร์ เฮ้อ เจ้าอยู่ตัดเอา
ยาวเลย
เออ
เนี่ย แค่นี้นุกเกอร์
เนี่ย ดีๆ ถอยออกมาหรอก
นี่ครับ ประมาณครับ
เออ บอกนำติล่ะเนาะ มือกล้องสมัครเล่นเนาะ
โอ้ยเนาะ หวานอยู่ ไม่ว่าอยู่ บักพริกหวานว่าซั่น ซิม
โอ้ ซดน้ำเนาะ
ซด บุ้ย ถ้วยซิม ช้อนซิม
หวาน
เป็นไงครับ
ตอนงอกงอก
มันเป็นจังได๋พี่
แซ่บ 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 แซ่บ
ของดี
ตอนงอกงอกครับพี่น้องเอ้ย
ผ่าน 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 ไปแม่ป้าตำหุ่งขายเอาสิ
ขายนานช่วยเนาะ
เออ เอาบ่ ขายเลยครับ
เออ
ไป ไป ไป
ตำใส่ถุงโลด สิไปย่างขายดอก
แกกินก่อนแล้ว เมื่อยแท้กูว่าเลย
ถั่วงอกเฮาใส่แล้ว บ่ต้องยั่วอีก เพราะว่าถั่วงอกมันเหนียว
จอหม้อสวยอยู่
มาเบิ่ง มาเบิ่ง
อย่างนี้
เป็นตาแซ่บคักเด้พี่น้อง มากล้องมาใกล้ มาใกล้ เบิ่ง เบิ่งบักเท มันค่อยแซ่บ
บำ โอ้ ได้กินอยู่ ตำบักหุ่งก็ได้
ที่โธ่ เรียกว่าแบบ
โอ้ย คักอยู่ โอเค สวย